เนี่ย เซเหมียวไปไหนอะ
สองบล็อกห้าพอ
เซเหมียวไปไหนก่อน ต้อง3-40 วิไหมทุกคน
สู้ๆไว้เพื่อน
จริงเอาจริงแล้ว
ไหวชิวไหวชิว
มันจริง ขึ้นตั้งแต่สิ่งตั้งแต่เกมนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สิ่งเลยสิ่งตลอดไปเลย
สิ่ง
อืม
เพราะว่ามันไม่น่าไลฟ์ป่ะ
มันไม่ไรครับ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละใช้ไปเลย
งัดมาใช้ให้หมดเทคนิค
เทคนิคไม่มีมีแต่ตกติก
เว้ย
เฮ้ยผมเป็นคนแบนไอ้สัตว์อะไรนะพอเทคเหรอ
อุ้ย
ฟอร์เทคฟอร์เทคฟอร์เทค
ครับครับ
โอ้ยเห็นแล้วกูต้องมาแบน
เอ้ยแบนทุบผมเล่นพระ
ครับมาโดมาโด เอานะเพื่อนเพื่อเพื่อนเพื่อชัยชนะไป
หมาเหรอ
เราแจกคนอื่นดู YouTube เราไม่ค่อยได้นะด่าทุกทีมจริง
ฮะ
มีไหนวะ
ไหวไหว
Link of the Boot Link of the Boot ตัวนี้
อืม
ไปวิ่งไปเลยนะผมอยู่หน้าสุดนะเดี๋ยวผมเก็บบัฟเอง
ออฟเดอะบูทว่ะ <laughs>
มันมาขวาครับมาขวา
คุณเด้งครับตัวไหนครับ
คนหนึ่ง
เอาไหนผม
ได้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 เดี๋ยว
เอาบอกนะครับ ไหนหอกแล้ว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 
ตัวนี้
ตัวหน้าไม่มีลิงก์ตัวหน้าไม่มีลิงก์
โอ้โหโดนขัดหมดเลยปะ
เฮ้ยโดนน้ำวนนะโดนน้ำวนนะ
ผมได้อยู่ผมได้อยู่ ตายแตกสอง
ผมบูทผมบูทผมบูท
ตายหมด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 
ไหนตายไหนตาย พระนิดเดียวพระ
ได้คนละตัวไปได้เลย
แฟนผมเอาธงแล้วนะ
มันขัดไม่ได้
พระจะตายพระจะตายพระจะตาย
ไฟเฟิร์ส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 ปะ
พระจะตายนิดเดียวนิดเดียวฝากด้วยฝากด้วย
ผมบูทผมบูทผมบูทสู้ได้สู้ได้
ตาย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 
เอ๊ะโดนน้ำเสีย
ปาดพระได้พระได้พระแฟกแฟกแฟก เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผมตายนะ
มันหอกมันหอกมันหอก เอ้ยมันไม่ขัดเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขัดว่ะ
กันแล้วกันแล้วกันแล้วครับ
หอกทองนะ
โซนโซนโซน
ไปโซนก่อนโซนก่อน
ไหนตาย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 
สวยสวยสวยผมมาเติมผมมาเติม
ผมบูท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 
เอาได้เอาได้ผมมาเติม
ผมฮิวฮิวฮิวแรงฮิวแรงฮิวแรง
สองสองสองเอาคนดีตัวหน้าคนดีสอง คนจะตายแล้วตาย
ไม่ได้ไม่ได้เฮียผมเข้าตายฟรีว่ะ
เดี๋ยวผมบูทต่อ
ได้ได้ได้
บูทแล้วบูทแล้วบูทแล้ว บูทหมดบูทหมด ผมติดน้ำวนนะ
เออ
สโลสาม
หอกหมดหอกหมดหอกหมด
ผมบูทไปผมบูทไป
ได้ได้ได้
พีพอขาหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาอยู่พ่อค้าอยู่เลยลูกเอาพ่อค้าเยี่ยมเหรอ
ผมฮิวหมูเด้งผมฮิวหมูเด้ง ผมฮิว ผมบูทลิงฮิวด้วย
สวย
ไอพีทมาตะพีทอมตะ
เออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมขัด จับช่วงก่อนจับช่วงก่อน
มันหอกทองมันหอกทอง
พ่อค้ามันไล่ผมนะ
แข็งสองนะ
เล่นเล่นหลังเล่นหลังเลย
ซีได้นะคุณซีได้นะ
เอาอยู่เอาอยู่อยู่
ผมโดนไล่ฟรีนะ
สวย
เซ็ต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 
เอาเอาพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า
ผมบูทได้นะบูทละ
สวยครับ พี่จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
เก็บธงเก็บธงได้คนหนึ่งคนหนึ่ง
แปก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 
เออกลับไปเอาไหนกลับไปเอาไหน
ซีมันวิ่งมา วันมาทำ
ขัดไอ้เหี้ย
แข่งไหนแล้ว
ดัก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 พ่อค้ามัน
ผมเลี้ยงหมูเด้งอยู่ ผมบูทผมบูท
เอ้ยคิวเฟิร์สคิวเฟิร์สคิวเฟิร์ส
เอาเอาเอา
เอ้ยมันตก
สองตัวนั้นแหละสองตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละถูกแล้ว
เอ้ยขาดขาดขาดอย่าขาดอย่าขาดอย่าขาดผมตายผมตายผมตาย
เอ้ยถอยมาเซตถอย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  back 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 back
วิ่งวิ่งวิ่งขวามาวิ่งขวามาให้มารับผมหน่อย
คุณแถบอยู่ไหนวะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอเค
มาผม
เอาได้มันตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตอนนั้นพี่โดน
เอาเอา ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ผมหิ้วสวนหิ้วสวนคุณแท็บไป
สวยครับสวยครับ ไป
ไหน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 ตายไหนตาย
เฮ้ย ขัดได้ขัดได้ขัดแล้ว
พีหลังพีหลังครับ
อ่ะขัดให้ผมหน่อยนะผมบินผมบินผมบินกด
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เออสวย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 
บินกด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  ขัดพ่อค้าให้หน่อยนะ
ขวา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 
ขัดไปขัดไปขัดไป
ขัดแล้วขัดแล้ว
ไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรชีวิตเราชนะเราชนะชนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
6 5
สวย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 
เออเฮียตึงจัดว่ะ
สวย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  แม่งเล่นเป็นอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
เล่นเป็นนะ ได้อยู่
อืม
ซ้อมมาเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่
สองป๊อกโดนนำว่ะ
เอาเราก่อนเอาเราก่อน
เหี้ย
มันขึ้นเลยอ่ะ
ผมว่าเมื่อกี้ห่วงเก็บธงมากเกินไปว่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ไม่ต้องเก็บแล้ว ผมว่าเรามาโฟกัสไอ้นี่ดีกว่าข้อค้าหุ่น
อืมอืมอืม
สองตัวแล้วค่อย ulti เก็บ แต่ fight แรกบูลลิงไปก่อน
ใช่ใช่ไฟล์แรกของบูลลิง
คุณนี่ช็อตนั้นคือลิงก์ขาดเหรอ
ใช่ใช่ตอนที่ผมตายเลยค่ะ อันตรายมาก อ๋อพ่อค้ามันพ่นผมอยู่ด้วยไง
เอ้าพี่จีนโดนนำว่ะ
ไหนห้าตัวบัตรมันอยู่กลุ่มไหนวะ
ถ้าตัวบอก ผมแปด ไม่ใช่
กลุ่มสาม
กลุ่มสาม
เออมันชนะเลเจนด์นั่นน่ะเออ
ชนะ
เอ้าหนึ่งบล็อกโดนใช่ไหม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราก่อนเราก็โดนเหมือนกัน
เป็นสัตว์
ไอ้เหี้ยมันจะส่งซองวะไอ้สัตว์ใครวะ
ใครวะ
โพชิอี
แข่งอยู่ส่งซองทำไม
ไม่เป็นไรคุณนิกเดี๋ยวก่อนแต่งเราต้องออกคิวก่อนนะ เราเอาบุลลิตกัน ถ้าสมมติว่าภายใน1 นาทีที่มันจะเริ่มก็คือใครหลุดออกจากห้องนี้คือ
เฮียเลยอ่ะ
ทีมเหลือสี่เลยใช่ปะ หรือว่าแพ้ไปเลย
เอาผมเปลี่ยนผมเป็นไนท์ป่ะ ถ้าแบบเมื่อกี้
แล้วคุณคิดว่าคุณเล่นได้ป่ะล่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมก็ยังเล่นได้อยู่แต่แม่งก็ตายบ่อยอยู่
อืม
อ่าลองเออ ลอง
แต่เอาแอดก็ได้
อ่า
เดี๋ยวเรารอดูหน้างานอีกที
เพราะเมื่อกี้อ่ะมันมาหอกฟรีไหม
อืม ถ้าผม
อ๋อแล้วช็อตแรกเปิดไม่ค่อยดีว่ะมัน
เออเหมือนช็อตแรกเปิดไม่ค่อยสวย
เออใช่ใช่ใช่มันเดินเข้าไปไม่ถึงมันมีน้ำวนในที่
ใช่ๆน้ำวนแม่งก็แบบมาจี้ดีอยู่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่ใหม่
สู้ๆครับ
เราไหวเราไหว
สู้ๆเพื่อน เกมเดียว
เหมือนเดิม
มันแบน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<clears throat>
มันเรียนรู้วิชามาจากไหนวะเนี่ยต้องแบน <chuckles> ปากกาถูก
คนไปส่งข่าวให้มันเลยดิ <chuckles>
อืมบอกเอาเรื่องจัดแม่งตึงเกิน ช้าๆนะไม่ต้องรีบ คิวก่อนคิวก่อน อืม แฟนผมบอกคลิกชื่อคุณเฮงลิงก์เข้าไปไม่ได้ชื่อแรกอะ
เออชื่อแรก
ใช่
งั้นสิ่งแท็บปะ สิ่งแท็บแล้วออก
เอาคุณเองเอาคุณเองดีกว่าคุณเองดีกว่าคุณเองจังหวะดีกว่าผมเยอะ
โอเคโอเค
มันต้องจิ้มจอเลย
มันมาขวานะ
เฮ้ยขอลิงก์หน่อยขอลิงก์หน่อย
ไหนไหนมันไปเก็บโลนะครับ
คุณเองผมเปิดก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย
อื้อหือไอ้เหี้ยโดนหอกฟรี
อุ้ยตายหือ แทบตกหุ่นเหรอ
ใช่ใช่
ขัดได้ปะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ขัดได้
เซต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 
อืม
ลิงลิง
พระมันอมตะนะ
เฮ้ยที่มันเอาผมต่อเนี่ย เด้งผมบูทลิงก์
พ่อค้าได้หนึ่งพ่อค้าได้หนึ่ง
ไอ้กำลังไป
ให้ผมโดนฟรีว่ะ
ไปหอกทอง
อุ้ย ไอ้เหี้ย ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยปั๊มฮิวอยู่ตายว่ะ
สวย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 
อย่าเพิ่งใจเสียนะเพื่อนเอาก่อน
โอ้ยไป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 
2-1ถอยไม่ได้
ผมตายผมตาย
อุ้ยโอ้ยหุ่นตายสอง
ตายเหมือนกัน
เซตก่อนปะเซตก่อนปะ
โอเคโอเคโอเค
ถอยมาถอยมาถอยมา โหผมไปช่วยไม่ได้เนี่ย
ไปยัง
มา
ทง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 
นี่ตัวนี้ตัวผมใกล้ผมใกล้ผม
อุ้ยไม่ได้ทรงว่ะ
อืม
ได้ไง ออกกอง
ตาย
ออกกองตาย
เสียน้ำวนเสียน้ำวน เวลายังมีเวลายังมี เฮ้ยใครส่งทองไว้เหี้ย
เอาดิ
เออ
เอาดิเอาดิตรงนี้
ผมบูทผมบูทผมบูท
เอาดิตรงนี้นะ
เฮ้ยสายขาดปะ
มาแล้วมาแล้ว สวยสวยเอาไหนต่อ
โดนไหนนะ ไหนตาย
น้ำมนต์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 ตรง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 
ทงได้ปะทงก่อนทงก่อนได้ปะ แปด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 
แฟนสองไงแฟนสองจบเลย
ดัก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  ต้องเล่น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 ดักไป
เอาต่อเลยนะต่อเลยนะต่อเลย
เล่นไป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 
ต่อเลยต่อเลยหน้าเน็ตหน้าเน็ตหน้าเน็ต
ระวังหอกระวังหอก
ตายตายแล้ว
เราคุมโซนนะคุมโซนบันไดคุมโซนบันไดเพื่อน
เออเออโซนโซนโซน
กลับมา back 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 กลับกลับ
ยังทัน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 
โซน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 รอ
ผมบูทลิงสู้
ไหนขวาไหนขวา
เฮ้ยลิงขาดลิงขาดลิงขาด
เล่นมันจะตายจะตายไอ้ตัวดีจะตายข้างหน้าข้างหน้าจะตายคุณ
ผมฮิวให้ผมฮิวให้
เอ้ยกลับมาหลังหน่อยกลับมาหลังกลับมา
อยู่เล่น
ตายตายตายกดตรงเลยกดตรงได้เออ
หลังหน่อย กลับมาหลังกลับมาหลังคุณนี่กลับมาตัดได้ปะ
คุณนี่มาตายเลยอ่ะคุณนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีไม่มีไม่มี
20 วิ20 วิ
ต้องตัดแล้วต้องตัดแล้ว สวย
คัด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 
ดักดักดักพ่อค้า
ดักกันได้
คัดคัด
ดักพ่อค้าดักพ่อค้า
ดักกันได้ดักกันได้
ซีซีไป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 เลยซีไปเลย
ตัดอีกแล้วตัด
สวย
ก็มาดิเฮีย
สวย ไอ้เหี้ยมาดิตัดสองรอบเว้ยเกือบ
เออ
มาตัด
ก็ตึงจัด เฮียเราต้องซ้อมอีกเยอะเลยเพื่อน
เออ ไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องอยู่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เว้ย คือมันห้ามโดนเปิดก่อนเลยเว้ยเกมเฮียเนี่ย
ใช่
เราเสียทรงแรกไอ้เหี้ย
เออเย็ดแม่
เฮ้ยเหนื่อยไอ้เหี้ย
มึงซีแปดจริงไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตึงจริงทีนี้
เฮ้ย
ไม่ตอนแรกผมโดนก่อน
ตึงนะ
โดนเปิดก่อน
ใช่ใช่คุณแท็บตกหุ่นด้วยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเราแพ้หมดเลยว่ะ วันป๊อก
จริงไหมเนี่ย
แพ้ดิวันป๊อกสองป๊อกแพ้หมดเลย
เฮ้ย
ห้าตัวบาทชนะ5-5ชนะ
ผมแทงวันป๊อกไปดิ
ทีวีเดียวกัน
โหพยายามสองตกหมดเลยอ่ะ
อย่า พยอนสองอพยอนทูออรูแบบ ทาเลนชนะอยู่ไอเรียวเสมอ1-1
เหี้ยใจเสียทุกช็อตเลย
โอ้
วิเมื่อกี้แม่งตึงเปี้ยเลยว่ะ
ตึงอ่ะมันแบนเหมือนมันรู้ว่าเราเล่นอะไรอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเจอรีเวียเราต้องแบนตัวนี้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
เนี่ยแล้วกดตรงจังหวะสุดท้ายไอ้สัส
ยาเอ โอ้ดีนะคุณนิกทำได้
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
เหี้ย
ใจแม่งเต้นสัตว์อ่ะ
<laughs>
ทำ
เราไม่ยอมก่อนก็ดีละเหี้ย
เดี๋ยวเช็คซองที่ไปไม่คุณนิกจังหวะนั้นมีคนส่งซองไหม
เราไม่เข้า comeback
ใช่
จังหวะที่ไฟอ่ะมีคนส่งซองแดงเลย <laughs> เต็มจอเลย เช็คก่อนใครส่งวะ
อือหือสี่สี่เฟิร์ส
ใครวะ